มาดูอีกหนึ่งเรื่องครับท่านผู้ชมฮะโครงการประกันรายได้มาถึงปีที่สองแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เรียกว่าดูแลเกษตรกรให้ลืมตาอ้าปากได้นะครับปีสองเนี่ยจะครอบคลุมการผลิตในปี
อืม
หกสามทับหกสี่ นะครับของปีแรกเนี่ยมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ สามจุดหก ล้านคนเลยครับล่าสุดเนี่ยนะครับมีงานสัมมนาเกี่ยวกับโครงการประกันรายได้ปีสองนะครับโดยนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืม
เป็นประธานในงานนี้ครับสัมมนาเกษตรกรและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกว่า สามพัน คนในโครงการประกันรายได้เกษตรกรและมาตรการคู่ขนาน ห้า สินค้าหรือประกันรายได้ปีที่สองปีการผลิต หกสามทับหกสี่ ของรัฐบาลก็เป็นการเดินหน้าความร่วมมือของกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ธกส โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรปีสองปีการผลิต หกสามทับหกสี่ ครอบคลุมจำนวนเกษตรกรทั้งหมดมากกว่าเดิมอีกนะครับ เจ็ดจุดหกเจ็ด ล้านครัวเรือนวงเงินรวม เจ็ดหมื่นห้าพัน กว่าล้านบาทครอบคลุมพืชเกษตร ห้า ชนิดได้แก่ยางพาราข้าวมันสำปะหลังปาล์มน้ำมันข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สำหรับโครงการประกันรายได้ปีแรกนั้นมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ เจ็ดจุดสองเก้า ล้านครัวเรือนมีวงเงินประกันรายได้รวม เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่าล้านบาทเกษตรกรได้รับประโยชน์แล้ว สามจุดหก ล้านครัวเรือนนะครับจ่ายส่วนต่างแล้ว ห้าหมื่นแปดพัน กว่าล้านบาทคิดเป็น แปดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ความคืบหน้าโครงการประกันรายได้ปีสองนี่ฟังดีๆเลยนะครับข้าวเนี่ยได้ผ่านการพิจารณาของคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติแล้วอยู่ระหว่างการนำเสนอครม.พิจารณา ประกันรายได้ข้าวห้าชนิดเหมือนเดิมวงเงิน สองหมื่นสามพัน กว่าล้านบาทต่อมาคือปาล์มน้ำมันครับคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติก็เห็นชอบโครงการแล้วระยะเวลาดำเนินโครงการเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราคมถึงกันยายน หกสี่ วงเงิน แปดพัน กว่าล้านบาทแล้วก็อยู่ระหว่างการเสนอครม.พิจารณา ต่อไปคือมันสำปะหลังครม.มีมติเห็นชอบเมื่อ สิบแปด สิงหาคม หกสาม นะครับวงเงิน เก้าพัน กว่าล้านบาทระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า ยางพาราคณะกรรมการนโยบายยางแห่งชาติเห็นชอบหลักการแล้วครับก็อยู่ระหว่างการนำเสนอครม.ของยางพารานี่วงเงินอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท สุดท้ายคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ครับครม.ก็เห็นชอบไปแล้วนะครับ สิบแปด สิงหาคม หกสาม วงเงิน หนึ่งจุดเก้า พันล้านบาทระยะเวลาโครงการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม ถึง สามสิบ เมษายน หกห้า นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรียกว่าทำให้พี่น้องเกษตรกรไทยเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ตอนนี้ก็เป็นปีที่สองเรียบร้อยแล้ว
อืม ค่ะ